สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโลก วันนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันเพิ่มเติมนะคะ สนใจเอฟรวมกับชุดเมื่อวานได้นะคะ ค่าส่งเหมา50 บาท แพ็คอย่างดี ส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ ส่งวันเสาร์นะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอน นี่คุณยายมาแบ่งปันเพิ่มเติม อันนี้น้องคือเจ้าสาวคุณยายอัพไซส์6ให้น้องแล้วนะ นี่น้องป้ายสวยมากนี่ เจ้าสาว150 บาท แล้วก็มณีล้อมเพชรหน้าแดงๆแบบนี้เลย ต้นนี้200 บาทนะคะ หน้าน้องสวยเนี่ย น้องป้ายสวย 200 บาท แล้วก็รักเอ่ย ด่างขาวเหลืองแดง ครบสีเลยนะคะ ต้นนี้250 บาทนะคะนี่ น้องสวยมาก ถ้าอัพไซส์กระถางให้น้องน้องจะโตไวแล้วน้องจะสวย นี่นะคะ กระถางนี้มาครบสีเลยนะคะ250 บาท มีลูกค้า มีท่านผู้ชม บอกว่าอยากให้คุณยายถ่ายแม่พันธุ์บอนสีให้ชมนะคะ แต่คุณยายก็ไม่รู้ว่าแม่พันธุ์ต้นไหน เพราะคุณยายมีแม่พันธุ์หลายต้น <laughs> คุณยายก็เลยมาถ่ายให้ดู นี่เมืองนครชุมต้นนี้ก็เป็นต้นแม่พันธุ์ที่คุณยายผ่าหัวน้องไปแล้ว แล้วก็น่ะ รักเอ่ย มณีล้อมเพชร เจ้าปอแก้ว เมืองเกาะเกร็ด ไก่แก้วสวรรค์ แล้วก็มณีล้อมเพชรต้นนี้ก็เป็นแม่จอมที่คุณยายผ่าหัวน้องไปแล้ว นี่ แล้วก็นู่นณเมืองนนท์ ต้นนั้นก็เป็นต้นจอมเป็นแม่พันธุ์ที่คุณยายผ่าหัวน้องไป นี่นะคะ แล้วก็นี่บันดาลทรัพย์ต้นนี้ก็เป็นแม่จอมคุณยายก็ผ่าหัวน้องไปแล้ว เจ้าสาวต้นนี้ คุณยายก็ผ่าหัวไปแล้วต้นนี้คือต้นแม่ แล้วต้นนี้คือต้นลูกเขาเนี่ย เนี่ยลูกของเจ้าสาว เนี่ยตัวนี้คุณยายก็ผ่าหัวไปแล้ว ท้าวหิรัญพนาศูนย์ 9 ทับคุณยายก็ผ่าไปแล้ว ลูกไม้ขาวเขียวนี่ก็คือแม่พันธุ์ แล้วก็นี่ ศิลาหุ้มทอง สาวนครชัยศรีเนี่ย อันนี้เป็นแม่จอมเขาหมดเลยเนี่ย เท้าลำไพเนี่ย แล้วก็เมืองใหม่ แล้วก็เพชรสุวรรณโชติ เนี่ยนพเก้า อันนี้คือต้นแม่เขานะคะเนี่ย FC ของคุณยายอยากให้คุณยายถ่าย ต้นแม่พันธุ์ให้ชมนี่นะคะ คุณยายถ่ายให้ชมแล้ว นี่คือแม่ๆเขาทั้งหลายที่คุณยาย ผ่าหัวเข้าไปแล้วก็เอาลูกเขามาแบ่งปันนะคะ บางต้นน้องก็หน้าเท่ บางต้นน้องก็ ด่างน้อย บางต้นก็หลุดป้ายมั่ง นี่แม่พันธุ์ ไซส์แม่พันธุ์ โอเคนะคะ คุณยายถ่ายให้ชมแล้วนะคะเนี่ย แม่ๆเขาทั้งหลาย บางต้นก็ยังไม่ผ่า บางต้นคุณยายก็ผ่าไปแล้ว บางต้นก็ตั้งแม่ไว้ ทำจำนวน ไว้ผ่าแบ่งปันท่านผู้ชมที่สนใจ บางต้นคุณยายก็เลี้ยงไว้ก่อนเพราะยังไม่ถึงเวลาที่น้องจะผ่ายังไม่มีหัว ต้องเลี้ยงอีกหลายเดือนกว่าน้องจะผ่าหัวได้ นี่นะคะ คลิปนี้คุณยายก็มาแบ่งปัน เพิ่มอีก3ต้น นี่สวยมากรักเอ่ย250 เจ้าสาว150 อยู่ในกระถาง6แล้วนะ แล้วก็มณีหน้าล้อมเพชรหน้าแดงๆ200แล้วคุณยายมีลูกๆเขาเยอะเลยเนี่ย คุณยายไม่มี กล่องอบน้องแล้ว คุณยายก็เอาวางไว้แบบนี้แหละ แต่น้องจะโตช้า แต่ถ้าอบอะน้องจะโตไวมาก แต่ถ้าไม่อบน้องจะโตช้า นี่คือบอนนอกตู้ของคุณยาย แล้วนี่มาดู นี่ ใบยอ แกงอร่อยมากเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ใบยออ่อนๆอย่างเงี้ย เอาไปแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่หน่อไม้สด แล้วก็ใส่ ปลาช่อนนะ ทำเหมือนห่อหมกใบยอใส่หน่อไม้ น้องจะอร่อยมาก เนี่ยใบยอของคุณยาย คุณยายเพิ่มเด็ดไปแกงเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ย แกงไก่ใส่ใบยอกินกับขนมจีน แซ่บหลาย นี่ แล้วก็ทองอุไรของคุณยาย นี่นะคะ แล้วนี่ก็ต้นน้อยหนาของคุณยายปลูกไว้ดู น้องโตไวแล้วเนี่ย เดี๋ยวคุณยายก็น่าจะได้กินน้องแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้องน่าจะออกลูกแล้วเนี่ย น้อยหนา นี่แล้วก็เบบีแล้วก็บอนที่คุณยาย เลี้ยงน้องไว้ให้น้องเติบโต เพื่อจะได้เอามาแบ่งปัน นี่ดูมณีล้อมเพชร หน้าน้องสวย โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุข สนุกกับการชมบอนสีนะคะ สนใจโทรแอดไลน์ รวมกับชุดเมื่อวานได้นะคะ ค่าส่งเหมา50 บาท คุณยาย ก็ขอจบคลิปกันนะคะ สวัสดีค่ะ